ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำหรือบอกแนวทางสำหรับ มือใหม่สุดๆที่เพิ่งจะโหลดเกม POKEMON STEAM มาเล่นนะครับ ก็เราก็เลือกเซิร์ฟก่อนเลยอย่างแรก ผมมีอยู่3เซิร์ฟ ก็เอาสำหรับมือใหม่นะ เลือกเดี๋ยวขอเลือกเซิร์ฟใหม่ๆ เอาเป็นเซิร์ฟ10แล้วกัน เลือกเข้าไป ก็ คนเป็นใช่ กดข้าม ตัวเป็นซาโตชิแล้วกันนะ ชื่อ เหมือนเดิม ชื่อช่องเรา diwwyno.1 นี่แหละ โอเค เลือก ตัวครับ ตัวไหนก็ได้เลือกไปก่อน เลือกเป็นตัวนี้กัน แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ นี่ ก็ตัวนี้คือกล่องจุ่ม โปรคูณ10กล่องจุ่มอีกอันหนึ่งล็อกอินรายวัน ก็เข้ามาก็ นี่นะรางวัลมือใหม่เป็น เพชร 1,000 ตั๋วเปิด 100 โอ้ดีนะครับ ดีมากเลยสำหรับตัวนี้ เข้ามาทุกคนก็อาจจะงงว่า โอ้โห มันแดงๆเยอะแยะหมดเลย ขั้นแรกมาที่ข้อความก่อน รับของจากแอดมินก่อน ก็จะได้เป็นตัว ลิซาดอนนะครับ ลิซาดอน X เมกาลิซาดอน ไม่ใช่ลิซาดอนหรอ ไม่ดู POKEMON นานแล้ว ไม่ใช่ลิซาดอน ลิซาด X เอาประมาณนั้นแล้วกันนะ แล้วได้เพชรมาอีก 10,000 เพชรเงิน 20N แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ เศษอเนกประสงค์นะครับ แล้ว POKEMON ระดับตำนาน หินดาวมรกต กรอบโปรไฟล์ของสำหรับใส่ลิซาดอนนะ คิดว่าใช่ แล้วก็อ้าวไปไหนแล้ว แล้วเขาจะให้ตัว VP5 มาให้เราเลยนะครับ นี่เห็นไหม VP5 ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ก็สำหรับมือใหม่ครับว่า เริ่มแรกมาเนี่ยทำไงดี เอาผมมีคอย 2,000 เนี่ย เอาไปลงกับอะไรดี ก็มานี่ก่อนเลย ตรงนี้คืออะไรกบ ตรงนี้เราซื้อได้ง่ายเลยนะ แนะนำนะครับ ถ้าได้คอยมาเนี่ย กดเขาเนี่ย อย่ามาซื้อเพชรตรงนี้นะครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม VP เนี่ย การที่ไอ้ตรง VP มันจะขึ้นได้เนี่ย คือการที่เราใช้คอยนะครับ เราเอาไปซื้ออย่างอื่น ที่ผมแนะนำก็ยังมีตรงแพ็คสุดคุ้มตรงนี้ ไม่มีอยู่ นี่มันก็โอ้โห มากมายครับ แพ็คโคตรคุ้ม แพ็คกรอบรูปสุดสวย แพ็คระดับ Steam V แพ็ค Steam V2 มั้ง แพ็คโคตรคุ้ม2แพ็คทั่วไป แพ็คอเวกแพ็ค Mega แพ็ครายวัน แพ็คอัปเกรดดาว แพ็คอัปเกรดดาว กล่องอัปเกรดดาว แพ็คกล่องจุ่มตัวนี่มี3กล่อง ตัวในกล่องจะเป็นตัว S บวกนะครับนี่ ก็มี 2,000 ก็ซื้อไม่ได้ ก็แนะนำสำหรับสายเติมนะ สายเติมก็สุ่มตัวนี้แหละ แต่สายมือใหม่อย่างเราซื้ออะไรดี อันนี้ก็ซื้อได้ครับ 2,000 พอดี เป็นแบบสุ่มเพชร 3,000 ถึง 100,000 เพชร ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นตังครับ เป็นตัวโกลเราหาได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะสุ่มคุณก็สุ่มไดมอนด์ก็ได้ 2,000 แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำคุณซื้อเจ้าตัวนี้อยู่ไหน นี่กระบอก เลือก 1,000 หรือจะเป็น 5,000 ก็ได้ เลือก 5,000 จะคุ้มกว่านะ เพราะเพชรเราก็หาได้ ตังค์เราหาได้ มีเมกะบอล ถ้าเลือก 1,000 จะได้ 250 แต่ถ้าเราเลือกอันนี้ 500 เนี่ย มันได้ 150 ถูกไหม ถ้าเราซื้อ 500 2 ครั้งก็ได้ 300 งั้นเราซื้อนี้เราคุ้มกว่า เราก็ซื้อไป 2 ครั้ง เพราะไอ้เพชรกับตัวไดมอนด์กับตัวโกเนี่ยมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ อันนี้มือใหม่อาจจะงง อ้าว ซื้อมาแลกอะไรครับพี่ ก็อย่างนั้น เรานี่ก่อนกดรับซ้ำไปเงี้ย โอเค ได้อะไร อันนี้กบเห็นไหม ได้แล้วนี่ แพ็คนี้ ได้ 6,000 เพชรเห็นไหม เพชรได้ง่ายนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เห็นไหม ดูดิ นี่เป็นกล่องอาวุธ ดูที่เมื่อกี้มีอะไร ขอพักตรงนั้นไว้ก่อน ก็เป็นตัวก็อตมิวนะครับ พร้อมเกษตรอีกนิดหน่อย เราก็เดี๋ยวจัดตัวก่อนนะ รูปแบบเข้าไป โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเพิ่มเวลก่อนนะ แล้วไอ้พวกตรงนี้มันจะขึ้นนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเติมดีกว่าครับ ไอ้ตรงรายอาทิตย์ตรงเนี้ย เอาแล้วก็แนะนำมีการที่จะเติม อันนี้ก็ได้นี่ เป็นตัวพาส เลอร์พาสนะ ถ้าเป็นเกมอื่นก็เป็นตัวพาสนั่นแหละ ถ้าซื้อจะซื้อแบบธรรมดาก็คือเปิดเฉยๆ หรือซื้อแบบ200 coin ก็คือเปิดงั้นเวล50อ่ะ ตึ๊บๆ ซื้อแล้วเรียบร้อย รับทันที ลูก ตุ้ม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 เป็นไงได้ 7,000 ก็ซื้อแนะนำเป็นซื้อตัวนี้แล้วก็แพ็คสุดคุ้มนะครับ ของในของดีเยอะแยะ แล้วก็ถ้าคุณก็ทางแอดมินเพจเนี่ยเขาจะมีแจกพวก coin พวกอะไรอยู่ แล้วก็ไปทำกิจกรรมตามเขา ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะ ก็คือกิจกรรมที่ผมทำอยู่เนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปดูสักพักนึงกัน ขอบอกตรงนี้ก่อน อ๋อ เท่านี้ ถ้าถามว่าเมื่อกี้แลกเมกะบอลมาทำไมใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเวลก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดอะไรหลายๆอย่าง เปิดโหมด เปิดอะไร เปิดกิจกรรม ก็กดข้ามไปก่อนก็ได้ มันไม่ได้สำคัญนะครับ ตรงนี้เอาเป็นที่อะไรตาวะนะ แล้วกูตีอะไรอ่ะ อ๋อตลกปะเนี่ยเอาตายก็ เอาแล้วกูตีอะไร ตายก่อนครับ มันโดนไฟของเจ้าตัวปีศาจไอ้นี่ ได้แล้วโอเค3 ดาว พลังงานเรามีน้อย เรามี60เราไปที่กระเป๋า แล้วก็กดตัวเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะตัวนี้จะเพิ่มพลังงานนะครับ30 อันเท่ากับ 3,000 ลูก มาแล้วกดขวาล้างไปเป็น50 ครั้งเพื่อเอาเลเวล ขั้นแรกเราเป็นมือใหม่แล้วก็หาเลเวลก่อน บางคนว่าเอ้าทำไมมันไวอย่างนั้นน่ะ พอได้นี่กดตรงนี้กดตรงกลางไม่ไวหรอกแล้วกดข้างๆหน้าจอข้างนอกนี้เห็นไหมที่เป็นจุดขาวๆ นี่ นี่ โอเคดูที่ฟาร์มก็น่าจะเยอะอยู่นะไปดูที่สุ่มการ์ดตอนแรกเนี่ยเราเข้ามามันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะที่ว่าสุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะขึ้นแค่ตัวนี้ สุ่มฟรีไปก่อน เดี๋ยวทดลองสุ่มตัวนี้ให้ดูแล้วกัน อาจจะอะไรมาวะน่ะด้วง โอเคอ่ะ โอ้ใช้ได้ ก็มันการันตี S อยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่สุ่ม10 ครั้ง แล้วก็มี S ในตัวด้วยเปิดกล่อง นิว ก็ประมาณนี้ตู้ก็ จะรีนะครับอีก1 วัน 14 ชั่วโมงตู้จะรีใหม่ จะแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็ เพราะเพชรมันหาง่ายอ่ะมันหาได้1 วันมันได้เป็นหมื่นฝ่ายอยู่เลยแน่ๆ เพราะมันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมันจะมีดอทบอลอีกดอทบอลยังไม่เปิดเพราะเวลยังไม่ถึง ก็แนะนำว่ารอตู้ต่อไปก็ได้แต่ถ้าคุณอยากสะสม คุณก็สุ่มได้เลย2 ตัว สุ่มจะใช้ 4,000 เพชรนะครับก็ 4,000 เพชรเนี่ยการันตีมันก็จะลดลงมาถ้าใช้ผมลองแล้วก็ราวๆที่ 30,000 นิดๆ 30,000 หน่อยๆ แล้วถ้าถามเติมคอยตรงไหนก็นี่ครับซ้ายล่างสุดเติมเงิน ก็เข้าไปที่เติมเงินแล้วพามาเรามาหน้าเว็บเติม ก็หน้าใส่ UID ให้ตรงเซิร์ฟเวอร์เราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ติ๊กไป เติมกี่บาทก็ว่าไป50 บาทรับ650 coin แต่ว่าเราไม่เติมนะเราแค่บอกเติมไง นี่ UID ดูตรงไหนตรงนี้นี่เห็นดูของผมนี่เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรนะก็ อันนี้จะมาแนะนำมือใหม่ แต่ก็น่าคิดว่าอาจจะมีคลิปอื่นๆตามมาอีกนะ เพราะผมต้องทำแน่นอน อะไรเนี่ย อันนี้ กดโชค กดให้ดู ไม่มีอะไร กดเฉยๆ เสีย88 888ได้ 1,800โอกาสได้ 1,100เสีย2,000อ๋อได้208โอเค อันนี้เสีย5,000ได้ 9,000ได้ 6,000อะไรวะ ไม่น้อยอย่างเท่าไหร่ นี่เสีย11,000ได้ 13,000แต่เต็มที่คือไอ้นี่เหรอ 18,000ตอนเมื่อกี้ ทำได้ไง อ๋อเราถึงไหนแล้วอ่ะ แพ็กสุดคุ้มไปแล้วใช่ไหมที่แนะนำก็คือมีพาสปอร์ตแพ็กสุดคุ้มและมีนี้ด้วยนี่ราคาพิเศษ จะเป็นตัวกรอบรูปแล้วก็ skin โปเกมอนระดับ S บวก เยอะแยะเลย ก็ตามนี้ครับอ๋อ แล้วถามว่าโหลดเกมยังไงก็นี่ ความจริงอ่ะอันเนี้ยเราโหลดเกมเราก็ไปพิมพ์ในเฟซก่อนแต่นี้ในเกมเขามีมาให้ที่ด้านล่างซ้ายก็คือกลุ่มเฟซ เราเข้าไปที่เฟซก่อนมาตัวนี้มา เป็นคลิปบอกวิธีโหลดเกมที่ชัดซึ่งมันอยู่ในเมื่อกี้ที่ทำในคลิปรวมเมื่อกี้อาจจะมีคนยังไม่เข้าใจจะมาทำคลิปแยกนะครับอีกทีนึงเราเข้าไปที่เฟซก่อนอันนี้ผมอยู่แล้วนะ ขั้นแรกเราก็พิมพ์ชื่อหาไปกันนะครับ ชื่อ เอา มัวแล้ว มาที่หน้านี้ พิมพ์ไป กลุ่มเกมนะครับก็คือ โปเกมอน นี่ โปเกมอน ออฟสตรีมกลุ่มหลักเข้าไป เข้ามาปุ๊บเข้าไปที่แนะนำ เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึงเลื่อนมานิดนึงเลื่อนมานิดนึง เลื่อนลงมาอีกเลื่อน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 มาอีก นี่ลิงก์ต่างๆของเกมดังนี้แอดมินเขาลงไว้แล้ว เราใช้ Android และ iOS เราก็เข้าไปโหลดมีกลุ่มไลน์แล้วก็มี ลิงก์ Discord ก็สมมติเป็น Android เข้าไปโหลดได้ เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลยแต่นี้จะเป็นคลิปแยกไปที เราก็กดดาวน์โหลดไปนี่ เราดูลิงก์ iOS กัน ว่าเหมือนกันไหม มันเข้าได้ปะวะเพราะของผมไม่ใช่ iOS อ่ะ นี่ดาวน์โหลดของ iOS โอเคประมาณนี้ ขอบคุณครับ